สวัสดีครับ วันนี้พี่มหาพาทัวร์ Channel นะครับ จะพามาเที่ยววัดร่องขุ่นของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ เนี่ยบรรยากาศความสวยงาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พี่มหาได้มีโอกาสมาที่จังหวัดเชียงราย ก็มีโอกาสได้เข้ามาไหว้ ชมความสวยงามของวัดร่องขุ่น ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยเราตั้งใจที่จะสร้างวัดนี้ขึ้นมา เพื่อความสวยงามให้อยู่คู่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป วันนี้พี่มหาพาทัวร์ ขอให้ทุกท่านได้รับชมความสวยงามอันวิจิตร ของวัดของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ซึ่งอาจารย์ มีจิตใจที่จะสร้างวัดนี้ขึ้นมาด้วยความตั้งใจพร้อมกับ ทีมงานช่างหลายๆคนนะครับเพื่อจะช่วยกันทำให้วัดนี้ได้มีความสวยงาม ซึ่งวัดของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นั้นตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเรานี้เอง ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ทุกท่านสามารถพิมพ์ Google Map เข้าไปค้นหาได้เลยนะครับ ความสวยงามวัดนี้จะเป็นอย่างไร พี่มหาพาทัวร์จะพาทุกท่านเข้าไปชมความสวยงาม ของวัดร่องขุ่นของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ได้ณบัดนี้เลย ตรงนี้ก็คือป้ายวัดร่องขุ่นเป็นจิตรกรรมอันสวยงามนะครับ นอกจากความสวยงามที่อาจารย์ได้สร้างไว้แล้วนั้น อาจารย์ยังต้องการสร้าง วัดตรงนี้ไว้ให้เป็นสมบัติของลูกหลานเราสืบต่อไปในอนาคต ให้เป็นงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ชิ้นหนึ่งของโลกมนุษย์ก็ว่าได้ อาจารย์ต้องการประกาศความยิ่งใหญ่ของประเทศชาติ อยากให้มวลมนุษยชาติได้เห็นความสวยงาม ด้วยฝีมือของการสร้างงานศิลปะขึ้นมานะครับ และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์เราก็ได้สร้างพุทธศิลป์เพื่อเป็นงานประจำรัชกาลที่ 9 ให้ได้และจะถวายชีวิตไปจนตายคาวัด
ห้ามคนเมาสุราเข้าวัด
ตรงทางเข้าวัดนะครับ ก็จะมีรูปปั้นเตือนจิตเตือนใจสำหรับคนชอบดื่มสุรานะครับ ตอนนี้ทางเข้าวัดของเราก็ต้องตรวจโควิด ตรวจอุณหภูมินะครับ เนื่องจากว่าที่พี่มหามานี้อยู่ในช่วงโควิด ปี 2565 นะครับ ยังไม่หมดไปนะครับ ก่อนที่จะเข้าเยี่ยมชมวัดนะฮะคุณผู้ชมครับ เราก็จะเจอรูปปั้นอาจารย์อยู่ตรงโน้นนะฮะ พี่มหาไม่พลาดนะครับ พี่มหาต้องมาถ่ายคู่กับอาจารย์นั่นไงครับทุกท่านครับ ตอนนี้พี่มหาก็พาทุกท่านเข้ามา ภายในบริเวณที่จะเข้าหน้าพระอุโบสถแล้วนะครับ จริงๆก่อนเข้าพระอุโบสถนั้น ทุกท่านที่เดินทางเข้าจะต้องมาตีระฆังตรงนี้ หนึ่งครั้ง เพื่อให้ชื่อเสียงดังก้องกังวานนะครับนะพี่มหาก็ได้ตีไปหนึ่งครั้งนะครับการสร้างวัดของอาจารย์เฉลิมชัยนั้นนะครับ คุณผู้ชมครับ อาจารย์ท่านมีความตั้งใจ มีเหตุและผลในการสร้างบูรณะสิ่งต่างๆขึ้นมานะครับ จริงๆท่านอาจารย์เฉลิมชัยได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอถวายตนรับใช้พระพุทธศาสนา เพื่อสร้างวัดร่องขุ่น ตั้งแต่ปีโทษนะฮะ ตั้งแต่อาจารย์อายุ 42 ปี เป็นต้นไป จวบจนกว่าจะสิ้นลม นี่คือคำกล่าวของอาจารย์จริงๆวัดแห่งนี้นะครับ ถ้าอาจารย์สิ้นแล้ว ซึ่งความปรารถนาใดๆในวัตถุทางโลก อาจารย์มุ่งอุทิศถวายตนให้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และมวลมนุษยชาติ อันเป็นที่รักของท่านด้วยความศรัทธาความเชื่อมั่นอย่างแท้จริง การสร้างหลายสิ่งหลายอย่างตรงนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ มีความหมาย แต่ละอย่าง อย่างเช่นตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมเป็นขุมนรกนะ อาจารย์สร้างขึ้นมาให้เห็นเนี่ยเป็นขุมนรก ก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์คนทำผิดศีล ทำชั่วดื่มสุรานะครับ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ประพฤติผิดในกามประมาณนั้นนะ ในศีลทั้ง5ข้อนะครับ มีทั้งสองฝั่ง อาจจะมีหลายแบบหลายปาง หลายรูปแบบก็ว่าได้ เราจะเห็นเป็นรูปมือเนี่ย นั่นคือคนที่ตกนรก คนที่ตกนรกหมกไหม้ก็จะเกิดความร้อนนะครับ ยื่นมือขอความช่วยเหลือนะ เป็นจิตรกรรมงานศิลปะอันสวยงามมากๆ อาจารย์ถ่ายทอดได้อย่างสวยงามนะ เป็นกระจกแก้วไซส์นะครับ สะท้อนแสงพระอาทิตย์ก็ใสสวยสว่าง เดี๋ยวพี่มหาจะพา ขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นชมพระอุโบสถ จริงๆความเป็นมานะคุณผู้ชมครับ สีขาวเนี่ยเป็นสีที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า สะพาน เหตุผลที่อาจารย์สร้างสะพาน มันจะเป็นเหมือนการก้าวข้ามวัฏสงสารสู่พุทธภูมินั่นเอง เขี้ยวที่เราเห็นซ้ายขวาเมื่อกี้นะครับ เขี้ยวหรือปากพญามาร คือกิเลสในใจ นะครับ ส่วนสันของสะพานนะครับ จะมีอสูรรวมกัน 16 ตน ข้างละ 8 ตน ทั้งสองข้าง สังเกตดีๆนะ ข้างละ 8 ตน ทั้งสองข้าง ถ้าใครมีโอกาสได้มาก็มานับดูนะครับ คุณผู้ชมครับ รวมกันแทนอุปกิเลส 16 นั่นเอง อุปกิเลส 16 มีอะไรบ้างก็ เข้าไปอ่านดูในพระคัมภีร์ในพระไตรปิฎกหรือมนต์พิธีมีนะครับ กึ่งกลางของสะพานที่ข้ามมาสักครู่นั้นก็เป็นเขาพระสุเมรุนั่นเองนะครับ นี่คือความหมายต่างๆ ตอนนี้พี่มหาพาเข้ามาถึงพระอุโบสถ ด้านในนี้ทางวัดห้ามนะครับ คุณผู้ชมครับ ห้ามถ่ายรูปในพระอุโบสถ ฉะนั้นพี่มหาขอกราบไหว้พระในพระอุโบสถก่อนนะครับผม พี่มหาจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับดอกบัวทิพย์ ถ้าทุกท่านมาจะสังเกตเห็นนะ ดอกบัวทิพย์จะมี4ดอกใหญ่ตรงทางขึ้นด้านข้างอุโบสถ แทนซุ้มพระอริยเจ้า4พระองค์ ก็คือมีพระโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี และพระอรหันต์นั่นเอง บันไดทางขึ้นมี3ขั้น ก็คือแทนอนิจจังทุกขังอนัตตา นะนั่นคือสิ่งที่อาจารย์สร้างแต่ละอย่างจะมีเหตุผลและมีความหมายทั้งนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาเที่ยวชมที่วัดร่องขุ่น ด้านนี้นะครับจะเป็นทางลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พี่มหาจะถ่ายกล้องให้ดูสวยๆไปเลยครับ อันนี้คือจะเป็นซุ้มทางลง ด้านหลังพี่มหานี่นะครับ มันจะเป็นหอ เขาเรียกว่าหอไตรนะ สวยงามมากข้างๆพระอุโบสถ เดี๋ยวพี่มหาจะหันกล้องเข้ามาให้ดูนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ อันนี้คือโบสถ์ที่เราผ่านเมื่อกี้นะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าถ่ายในโบสถ์ นี่ครับที่มหาเดินลงมาสักครู่เนี้ยก็คือตรงนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมว่าสวยงามขนาดไหน สวยงามมากๆ ส่วนด้านบนนี้นะครับ เรียกว่าเพดานบุญนะครับ ทุกคนที่ทำบุญเขาก็จะเอาใบโพธิ์สีเงินมาห้อยไว้ตรงนี้นะครับ เป็นแถวยาวเรียงรายอย่างสวยงามครับผม อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ บ่อน้ำอธิษฐานจิต บ่อน้ำอธิษฐานจิตเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับ บ่อน้ำอธิษฐานจิตเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ว่ากันว่าใครเข้ามาที่นี่นะครับ ได้มาอธิษฐานจิตที่นี่ โยนเหรียญลงไป และตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็โยนเหรียญลงไป จะเกิดความสำเร็จ ไม่ว่าท่านจะขอเรื่องโชค ขอเรื่องหน้าที่การงาน ขอเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ เลื่อนตำแหน่งงาน ความเจริญก้าวหน้าของหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมครับ ใสมากเลย ใสปิ๊งเลย ที่ระยิบระยับเป็นคือเหรียญนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นเหรียญที่ ประชาชนทั่วไปที่มาก็โยนลงไปเพื่อเสี่ยงทายในการตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ตรงนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์อันหนึ่งของอาจารย์ ที่สร้างขึ้นมา ด้านข้างตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูป องค์ดำประดิษฐานอยู่ นะฮะ สังเกตเห็นขวามือของกล้องพี่มหาไหมครับ เนี่ยฮะ ทุกคนมองไปดูนะครับ ปราสาทสีทองเหลืองอร่าม รู้ไหมครับว่าคืออะไร หลายๆคนมองออกจะว่า เอ้ย เป็นศาลาการประเรียนอันใหญ่โต บางคนอาจจะบอก โอ้ เป็นหอฉัน เป็นหอไตร พระหอพิตหอพระไตรปิฎก อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือห้องน้ำครับ นะ เป็นห้องน้ำชายหญิง ห้องน้ำผู้ชายอยู่ฝั่งซ้าย ถ้าเราหันหน้าเข้า ห้องน้ำผู้หญิงอยู่ฝั่งขวา คุณผู้ชมดูสิครับว่าสวยงามขนาดไหน ครั้งแรกที่พี่มหามาวัดนี้ ครั้งแรกยังอึ้งเลย และช่วงหนึ่งได้ยินข่าวไหมครับที่ว่าคนต่างชาติเข้ามาใช้บริการห้องน้ำอาจารย์แล้วแบบทำสกปรก โอ้ทิ้งกระดาษทิชชู่ผ้าอนามัยเต็มไปหมดตอนนั้น มีความรู้สึกว่า เสียดายมาก สงสารห้องน้ำ <laughs> สงสารห้องน้ำ สงสารวัด เสียดายพี่มหาไม่ได้ถ่ายข้างในนะครับ เพราะห้ามถ่าย หลังจากเข้าห้องน้ำมาดูแล้วนี่เราเดินมาตรงพิพิธภัณฑ์นี้เลยครับ โอ้อาจารย์อยู่ตรงนี้พอดีวันนี้ สวัสดีครับอาจารย์ครับ เอ้า โอ้นี่เป็นหุ่นรูปเหมือนครับ <laughs> คุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นหุ่นรูปปั้นเหมือนอาจารย์เฉลิมชัย เหมือนมากๆเลยนะ อาจารย์ชอบใส่เสื้อ สไตล์นี้เลยอยู่แล้วครับ ถ้าภาคเหนือเขาเรียกเสื้อมะฮ่อมนะครับ เสื้อสีครามนี่อาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้ นะรูปปั้นเหมือนจริงๆนะครับเหมือนมากๆเลย ส่วนด้านในข้างหลังนี้นะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ เกี่ยวกับรูปภาพต่างๆนะครับถ่ายรูปไม่ได้ นะ เราเดินออกมาอีกนิดนึงคุณผู้ชมเนี่ยสะพานที่พี่มหาบอกเพดานบุญนะด้านบนมายาวเลยนะครับยาวไปเลยเพดานบุญ นะครับยาวเหยียด มุมนี้เป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งของพระอุโบสถสีขาว ทุกท่านมาต้องแวะถ่ายรูปมุมนี้เกือบทุกท่านเลย ยังไงขอเรียนเชิญนะครับ ซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างวัดมาจาก3สิ่ง3อย่างนะครับคุณผู้ชมครับ คือชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ชาตินะครับด้วยความรักบ้านเมืองรักงานศิลปะจึงหวังสร้างงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่เนี้ยไว้เป็นสมบัติของแผ่นดิน ศาสนา ธรรมะได้เปลี่ยนชีวิตของอาจารย์เฉลิมชัยจากจิตที่ร้อนกลายเป็นเย็น อาจารย์จึงขออุทิศตนให้แก่พระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ ส่วนพระมหากษัตริย์จากการเข้าเฝ้าถวายงานพระองค์ท่านหลายครั้งทำให้อาจารย์เฉลิมชัยรักพระองค์ท่านมาก จากการพบเห็นพระอัจฉริยภาพทางศิลปะและพระเมตตาของพระองค์ท่าน และอาจารย์เกิดความปีติภาคภูมิใจ ในตัวพระองค์ท่านเป็นอย่างมาก อาจารย์จึงสร้างวัดขึ้นมาเพื่อถวายให้กับพระศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยครับ คุณผู้ชมครับพี่มหาพาทัวร์ฝากทุกท่านถ้ามีโอกาสแวะมาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ ที่วัดร่องขุ่น อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ท้ายคลิปนี้พี่มหาพาทัวร์ Channel ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่ติดตามคลิปติดตามชมจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกทุกท่านนะครับ พี่มหาขอฝากให้ทุกท่านกดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนพี่มหาจะได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ